สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข ในตอนสำนึกพลเมืองกับดิฉันชัญญาภากรพัฒน์นะคะ วันนี้ค่ะยังอยู่ในเรื่องราวของเรื่องของการพัฒนาพฤตินิสัยของทางเรือนจำบางขวางนะคะ ตอนที่แล้วนี่เราก็ได้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ทางเรือนจำบางขวางนั้นนะคะ ได้จัดให้กับผู้ต้องขังค่ะ แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็ยังคงพูดคุยกับคุณอายุธสินทบพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางกันอยู่ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนที่แล้วนี่เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆมาแล้วนะคะ มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องราวของการทำกิจกรรมเพื่อสังคม นั่นก็คือออกจากเรือนจำไปทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ให้กับสาธารณะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดลอกคลองบ้าง หรือว่าไปช่วยกิจกรรมอื่นๆ มีกิจกรรมเหล่านี้เยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
มีครับเอ่อสำหรับเอ่อกรมราชทัณฑ์เองนะครับมีผู้ต้องขังอยู่ประมาณเกือบ
ค่ะ
สามแสน คน
ค่ะ
เอ่อมีผู้ต้องขังชั้นดีที่ใกล้พ้นโทษเนี่ยสามารถออกไปช่วยเหลือชุมชนนะครับที่เรียกว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
เอ่อก็มีหลายหลายผู้ต้องขังหลายคนเหมือนกันไปช่วยในเรื่องของการลอกท่อ
ค่ะ
เอ่อลอกท่อระบายน้ำช่วยเรื่องปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ อ้อ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากเรื่องลอกท่อแล้วเนี่ยก็ยังไปทำความสะอาดวัดโรงเรียนหรือสถานที่ราชการที่ที่ร้องขอมานะครับเรื่องนี้ก็ทำให้
ค่ะ
สังคมเนี่ย ยอมรับผู้ต้องขังมากขึ้น
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือผู้ต้องขังเนี่ยอยู่ในเรือนจำมานาน ไม่ไม่เคยเห็นชุมชนเลย
ค่ะ
เป็นการปรับตัวก่อนพ้นโทษด้วยซ้ำนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่ให้เขา
อ๋อ
ได้รู้ว่าเออนี่ถนนหนทางเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ทำให้เขาสามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้โดยโดยไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือกิจกรรมต่างๆที่เราจะออกไปทำดีเพื่อสังคมเนี่ยจะต้องมีคนร้องขอมาหรือว่าทางเรือนจำจะเป็นคนจัดกิจกรรมออกไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ปกติเนี่ยทางทางเรือนจำจะจัด
ค่ะ ค่ะ
ไปนะครับในเรื่องของการลอกท่อเป็นหลักการลอกท่อระบายน้ำเป็นหลักทำความสะอาดในขณะเดียวกันถ้าสถานที่ราชการหรือว่าวันสำคัญทางทางศาสนาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมนะครับให้ผู้ต้องขังไปเอ่อเอ่อออกทำความสะอาดออกไปเก็บ
อืม
ขยะออกไป เก็บกระทง เวลาวันลอยหลังวันลอยกระทงอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยก็ก็ช่วยช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอิ่มอย่างบางก่อนผมมารับตำแหน่งที่เรือนจำบางขวางนี่ก็อยู่เรือนจำพิเศษธนบุรีอยู่ติดคลองบางบอน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะให้ผู้ขังเนี่ยช่วยไปตกแต่งริมคลองให้ดูคลอง
เออ
สวยงาม
เนี่ยคะ เป็นสิ่งที่ทั่วไปเราก็ไม่ทราบกันว่า คลองสวยงามบางที <chuckles> เป็นเพราะมาจากที่ผู้ต้องขังไปช่วยกันทำนั่นเอง อย่างช่วงน้ำท่วมนี่มีไปช่วยบ้างไหมคะ?
โอ้ช่วยได้เยอะตอนช่วงน้ำท่วมนี่ผู้ต้องขังนี่กลับเรือนจำนี่คนเกือบมืดทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆต้องกลับก่อนหกโมงเย็น
ค่ะ
พอพอทำงานเต็มที่แล้วจะกลับเรือนจำทีเดินทางไกลก็ก็มืดทุกวันแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
จัดอาหารจัดอะไรให้เขาได้รับประทานกัน
ค่ะ
ก็สามารถช่วยทางเรื่องของน้ำท่วมในปีห้าสี่ได้ได้ดีทีเดียว
ค่ะ ค่ะ นอกจากลอกท่อแล้วมีอย่างอื่นบ้างไหมคะ?
อย่างอื่นก็ก็ไปช่วยเรื่องของทำความสะอาดอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างที่ผมเรียนแล้วก็เรือนจำที่ติดทะเลเนี่ยก็อาจจะไปเก็บขยะชายหาด
ค่ะ อืม อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะแล้วจัดตารางนี่เดือนหนึ่งสักกี่ครั้งคะที่ออกมาช่วยเหลือสังคมอะค่ะ?
เอ่อก็เป็นดังเป็นเป็นโครงการนะครับโครงการหนึ่งก็อาจจะสามเดือนสี่เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นระยะสั้นๆก็อาจจะสามวัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ห้าวันนี้เป็นต้น
ค่ะ เหมือนเป็นการทำดีที่คนไม่ค่อยรู้นะคะ ต้อง ต้องมีการประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่า อ่า ทางผู้ต้องขังไปทำประโยชน์อะไร ๆ บ้าง อย่างงี้เป็นต้น เพราะว่าหลาย ๆ คนในความเข้าใจคนทั่วไปอาจจะคิดว่า อืม ถ้าใครเคยมาเข้าคุกแล้ว อาจจะกลับไปเป็นคนดีในสังคมต่อไปภายหน้ายาก อันนี้เป็นความ ความเข้าใจที่ผิดเนาะ
ครับ
พูดถึงค่ะ
ครับก็ก็ก็อย่างที่เรียนเรียนไปแล้วว่าการยอมรับของสังคมนี่สำคัญ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนพ้นโทษไปแล้วสังคมยังไม่ให้การยอมรับอีกไม่ให้โอกาสคนอีก
ค่ะ
คนเหล่านั้นก็จะหันไปประกอบอาชญากรรมอีก
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นการกระทำผิดซ้ำ
ค่ะ
พอซ้ำมากๆก็เรียกว่าซ้ำซาก
ค่ะ <chuckles>
ความการทำผิดกับการทำชั่ว
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าทำผิดแล้วเนี่ยเราให้อภัยได้แต่ถ้าทำผิดซ้ำๆซากๆเนี่ยมันก็กลายเป็นการทำชั่ว
อืม
งั้นการมีไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเป็นผู้ต้องขังผมก็อบรมสอนอยู่เสมอว่าการมีสำนึกการเป็นข้าราชการความมีสำนึกในการเป็นพลเมืองผู้ต้องขังจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามก็เป็นพลเมืองไทยเพราะฉะนั้นท่านต้องมีสำนึกเมื่อมีสำนึกแล้วการทำผิดวินัยก็จะไม่มี
ค่ะ อืม อืม
การจะคิดจะลักลอบยาเสพติดเอาเข้าคิดจะเอาโทรศัพท์เอาเข้านัดแนะการปาเข้ามาถ้ามีสำนึกก็ไม่มี
อืม
เรื่องนี้ก็จะแก้ได้
ใช่ค่ะอืมแล้วตามเอ่อประวัติที่เรา ติดตามผลมาตลอดว่าผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกไปแล้ว ส่วนใหญ่กลับเข้ามาอีกไหมคะ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
หรือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ้าวก็ถือว่าน้อยนะคะ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับสิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งอาจจะเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ เป็นข้อมูลที่สถิติที่แต่ละคนแต่ละหน่วยเก็บกัน
ค่ะ
ราชทัณฑ์ก็เก็บเฉพาะราชทัณฑ์ถ้ามาถึงเรือนจำนะฮะแต่ว่าถ้าพอถึงตำรวจอาจจะมีระบบการไกล่เกลี่ยก็ได้
อืม
อาจทำผิดขั้นที่สองแต่ไกล่เกลี่ยพอมาถึงศาลอาจจะชะลอฟ้องหรือหรือหรือยกฟ้องอัยการอาจชะลอฟ้องอะไรเป็นต้นเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อ้อ ค่ะค่ะ
สถิติแต่ละกระบวนแต่ละหน่วยของกระบวนการยุติธรรมก็เลยเป็นสถิติที่ที่ที่ต้องเทียบเคียงกัน
อืม นะคะ อันนี้คือกิจกรรมที่ไปทำความดีข้างนอก ย้อนกลับมาเรื่องของกิจกรรมที่ทางด้านเรือนจำได้จัดเตรียมให้กับผู้ต้องขัง แต่ละเรือนจำมีกิจกรรมเหมือนๆกันไหมคะ คล้ายๆกันไหม
เหมือนเหมือนกันครับเหมือนเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของเรือนจำเนี่ย
อ๋อ
เนื่องจากมีการจัดประเภทเรือนจำแตกต่างกันไป
ค่ะ
อย่างเรือนจำกลางบางขวางเป็นเรือนจำความมั่นคงสูง ในต่างจังหวัดเป็นเรือนจำความมั่นคงปานกลางถึงต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมก็จะแตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
บางทีมีทัณฑสถานเปิด นะครับก็มีกิจกรรมเช่นปลูกป่าทำสวนหรือเป็น โครงการเรือนนอนดินอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่เรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งที่คนไปดูงานเยอะๆอย่างที่จังหวัดเพชรบุรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะค่ะ อืม นะคะ ก็นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมๆกัน แต่ทีนี้เนี่ยหนึ่งในการพัฒนาเสริมสร้างความรู้ที่จะอยู่ในเรือนจำนะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนที่แล้วก็คือความน่าสนใจของเรือนจำบางขวางก็คือมีห้องสมุดนะคะที่ถือว่าเป็นห้องสมุดที่ดีมากๆนั่นคือห้องสมุดพร้อมปัญญานะคะ เพราะว่าห้องสมุดนี้เนี่ยมีหนังสือมากมายถึงกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน เล่ม แล้วก็ล่าสุดนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จมาเปิดห้องสมุดนี้ด้วยนะคะ ความน่าสนใจของห้องสมุดนี้ต้องให้คุณดายุทธเพิ่มเติมมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ห้องสมุดพร้อมปัญญาที่ สมเด็จพระเทพเสด็จ มาเปิดในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านก็พระราชทานหนังสือต้อง สามพัน เล่มมาด้วยนะครับก็ได้จัดขึ้นหิ้งหมดแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีหนังสือหลากหลายแล้วก็ทางเรือนจำบางขวางก็ยังได้รับการบริจาคหนังสือธรรมะ จากมูลนิธิ พระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับมาด้วยแล้วก็ยังมีห้องสมุดสาขาตามแดนต่างๆอีกหนังสือในห้องสมุดพร้อมปัญญานี่มีหลากหลายมากมีหนังสือพระราชนิพนธ์มีหนังสือแมกกาซีนมีทุกหมวดหมวดที่หมวดที่
ค่ะ ค่ะ
นวนิยายก็มีนะครับรวมถึง เท็กซ์ แมกกาซีนต่างประเทศเนื่องจากมีผู้ต้องขังต่างชาติอยู่ด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
มีหนังสือของอาเซียนนะครับมุมของอาเซียน
ค่ะ
มีมุมของ นิตยสารด้านต่างๆหนังสือที่ที่ผู้ต้องขัง
ค่ะ
ยืมมากที่สุดก็จะเป็นนวนิยาย
ค่ะ
รองลงมาก็เป็นเอกเป็นแมกกาซีนพวกบันเทิงต่างๆนะครับแล้วก็ในห้องสมุดพร้อมปัญญาเนี่ยก็เปิดทำการทุกวัน
อืม ค่ะ
นะครับให้ผู้ต้องขังแต่ละแดนนี่เข้าใช้ประโยชน์ตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึงบ่ายสองโมง
คือยืมไปอ่านในห้องขังของตนเองได้
ยืมได้ครับมา
หมายถึงว่ายืมไป
ยืมครับมามามาใช้ห้องสมุดเลย
ค่ะ หรือจะใช้ห้องสมุดเลยก็ได้
ครับแบ่งเป็นแดนๆนะครับเป็นตารางว่าวันจันทร์เป็นของแดนสองมานะ
อ้อ ค่ะ
นะตอนวันพุธเป็นของแดนสามมานะ
ค่ะ
นะในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถยืมกลับไปที่ที่ที่แดนต่างๆได้ในขณะเดียวกันเนี่ยในแดนนั้นก็สามารถจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนหนังสือจากห้องสมุดพร้อมปัญญาได้อีกด้วย
อืม ค่ะ เปิดมานานหรือยังคะห้องสมุดนี้?
เปิดทำการมาเมื่อเมื่อพระองค์ท่านได้เสด็จมามาเปิดนะครับแต่ว่ามีการเตรียมความพร้อมในด้านหนังสือไว้ไว้ล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ นะคะ ทีนี้ใน ในห้องสมุดเนี่ยค่ะ หนังสือตอนนี้ที่มีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เล่มนี่ถือว่าพอไหมคะ?
เอ่อด้วยจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน เล่มเนี่ยเอ่ออาจจะยังไม่พอสำหรับผู้ต้องขัง
ค่ะ
สามพัน กับ สามพันเก้าร้อย
ค่ะ
คนนะฮะก็
ค่ะแล้วทางเรือนจำมีแน แนวคิดยังไงจะหาหนังสือมาเพิ่มด้วยไหมคะ?
ก็มีหลาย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 เอกมูลนิธิเอกชนต่างๆก็หรือเอ่อเอ่อประชาชนเนี่ยก็มีมาบริจาคอยู่เสมอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เราก็รับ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 เข้าไปให้ผู้ขัง
ค่ะ ตอนนี้หลัก ๆ นี่มีใครที่มาบริจาคหนังสือ หรือมาให้เป็น อ่า ปัจจัยเงินอะไรเลยไหมคะ?
สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับเป็นหลักเลย
มาช่วยเหลือใช่ไหมคะ?
ครับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ อ่า แล้วประชาชนทั่วไปที่สนใจอยากจะมาเสริมสร้างความรู้มาบริจาคหนังสือก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ก็ได้ทำได้ครับทำได้เหมือนกันมาที่เรือนจำ
ค่ะตอนนี้ ห หนังสือที่ต้องการมีประเภทอะไรที่สนใจเป็นพิเศษไหมคะ?
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเอ่อบันเทิงแมกกาซีนที่เขาอยากอ่านแต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดนะครับประเภทไหนก็ได้หมด
<chuckles> ค่ะ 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 ในเรือนจำนี้เรามีโทรทัศน์ หรือมี เอ่อ เพลงให้ฟัง หรือมีคอมพิวเตอร์ให้เล่นด้วยไหมคะ?
เอ่อโทรทัศน์มีครับ
ค่ะ
นะครับคอมพิวเตอร์ไม่อนุญาตครับเนื่องจากเป็นสิ่งของต้องห้าม
อ๋อ
มีเฉพาะไว้สำหรับการเรียนการสอนอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นความน่าสนใจของห้องสมุดที่นี่นะคะ ก็คือหนังสือเยอะแยะ แล้วก็ทางผู้ต้องขังก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ทีนี้เนี่ยติดตาม เอ่อ เรื่องราวของการที่เรือนจำบางขวางเองเนี่ยเปิดมาเนิ่นนานเป็นร้อยกว่าปี จะต้องมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมั่ง แล้วก็ในด้านของคุณอายุธเองก็เป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวาง อาจจะต้องมีปัญหาอะไรที่อยากจะ อ่า คุยกับสาธารณชนหรือทำความเข้าใจนะคะ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวไปตามกันช่วงหน้า เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์ นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดี กับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาพฤตินิสัยของทางเรือนจำบางขวางกันนะคะเราได้ทราบกันแล้วกิจกรรมต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาวิชาชีพนะคะกิจกรรมเสริมอารมณ์ทัศนคติศาสนาต่างๆนะคะยังมีอะไรที่ทางด้านของคุณอายุธเองอยากจะให้มีเพิ่มเติม ให้ผู้ต้องขังได้รับอะไรที่มากกว่านี้บ้างไหมคะ
เอ่อส่วนใหญ่ก็ เรือนจำเกือบหลายแห่ง
ค่ะ
ก็มีข้อจำกัด
ค่ะ
ทางด้านบุคลากรด้านงบประมาณซึ่งเรา เราไม่พูดเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ต้องทำงานในข้อจำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เอ่อถ้าเอ่อมีพันธมิตรหรือ
ค่ะ
เอกชนจะบริจาคหนังสือบริจาคเอ่อ
อืม
ในเรื่องต่างๆเนี่ยที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ต้องขังเนี่ยก็จะเป็นการการดี
ค่ะ
ดีทีเดียวนะครับเพราะว่าเอ่อเรื่องของหยุกยาเราก็มีมีน้อยนะครับ
อา เรื่องยาสำคัญเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะค่ะ
พวกยาพวกนี้นะครับ เรื่องของผู้ต้องขังพิการ
ค่ะ
เนี่ยพวกนี้ขาด ขาดอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ปัจจัยในเรื่องของเสื้อผ้าอาหาร อันนี้พอไหมคะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า เสื้อผ้าทางทางกรมราชทัณฑ์ก็จัดให้นะครับก็เพียงพออาหารก็เพียงพอครับ
ค่ะ อืม นะคะ ก็คือค้างแค่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา หยูกยาอาจจะน้อยไปหน่อย แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่คิดว่าน่าจะพัฒนาเสริมสร้างความรู้ให้มากขึ้น แต่ว่าเรามีความจำกัดในเรื่องของบุคลากรงบประมาณอะไรที่อยู่ในใจของคุณอายุแล้วคิดว่า อย่างเช่น อะ ดนตรี อยากจะให้เล่นเปียโนเหลือเกิน เพราะว่าน่าจะขัดกล่อมจิตใจได้ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มเติมค่ะ
ครับก็ ครับก็เนื่องจากงบประมาณมีจำกัดแหละนะครับเราก็เอ่อเครื่องดนตรีเราก็เก่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ถ้าได้มีผู้บริจาคก็ก็จะเป็นการดีแต่ว่าเปียโนก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
เรียนยากแต่ว่ามีเวลาเรียนเยอะเพราะอยู่หลายปี
อากีตาร์ เปียโน อะไรอย่างงี้นะคะ
นะฮะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ถ้าเอกชน
ครับ
ที่เกี่ยวข้องสนใจมาบริจาคได้
ครับ ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งบุคลากรเองทางด้านครู
ครับ
ที่สอนวิชาชีพต่างๆนานา
ครับ
มีไหมคะครูอาสาที่เข้าไปสอน เอ่อ ผู้ต้องขังในเรือนจำเลย แบบว่ามาอาสาเองเราอนุญาตไหมคะ
มันต้องตรวจสอบ เนื่องจากว่าสำหรับเรือนจำกลางบางขวางเนื่องจากเป็นความเรือนจำความมั่นคงสูง ก็ต้องตรวจสอบว่าวิทยากรมาจากที่มาที่ไปเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ที่มาที่ไป ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด
นะครับ
อยากจะให้ผู้ต้องขังแต่ละคนที่พ้นโทษออกไปนั้นเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองไม่กลับไปประกอบวิชาชีพที่ไม่ดีกันอีก
ครับ
เรื่องนี้สำคัญใช่ไหมคะ
ครับ
เห็นทางคุณอายุธเน้นด้วยว่าการให้โอกาสผู้ต้องขังที่พ้นโทษไปแล้วนี่สำคัญมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมก็ขออนุญาต เอ่อ นำพระราชกระแส พระกระแสพระราชดำรัส
ค่ะ
ของสมเด็จพระเทพนะครับ ที่ท่านให้ไว้ในการเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือพระองค์ท่านได้กล่าวคำว่าถ้าสังคมภายนอกไม่ให้โอกาส
อืม
จะไม่มีคนดีคืนสู่สังคม
อืม นะคะ นั่นก็คือคนเราทำผิดได้
ครับ
ทำผิดแล้วก็สำนึกตัว แล้วก็กลับตัวเป็นคนดี
เนี่ย
สังคมก็ต้องให้โอกาสนั่นเอง
ครับ
นะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของความเข้าใจต่างๆนานา แล้วหลายๆคนนึกถึงภาพ อ่า พูดภาษาง่ายๆก็คือคุก อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ แล้วดูน่ากลัว แล้วดูมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเลวร้าย อยากจะให้ชี้แจงทำความเข้าใจกับสังคมนิดนึงว่าจริงๆแล้ว เอ่อ การทำงานของเรือนจำบางขวางนี่ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบสูงมากนะคะ ทำความเข้าใจนิดนึงว่าเป็นยังไงค่ะ
มีหลาย หลายๆคน มักจะเข้าใจว่า
ค่ะ
เรือนจำเป็นโรงเรียนที่สอน อาชญากร
อืมอืม
มีการเรียนรู้กันข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ในการแทนที่ออกมาแล้วก็แทนที่จะได้รับความรู้ กลับกลายไปได้ความรู้เรื่องอื่น เรื่องอาชญากรรม
อา
นะครับ จริงๆแล้วเรือนจำเป็นสถานเป็นเปรียบเสมือนโรงเรียนสอนคน
ค่ะ
ในสมัยก่อนเรียกว่าโรงเรียนดัดสันดาน
ค่ะ
แต่ตอนนี้คำว่าสันดานเราก็ไม่ได้ใช้ ก็เป็นโรงเรียนประจำซะมากกว่า
อือฮึ ค่ะ
ลักษณะของเรือนจำไม่แตกต่างจากโรงเรียนประจำครับ ตื่นนอนมาทำอะไรมีกิจกรรมพร้อมเล่นกีฬา เล่นดนตรี ฝึกวิชาชีพ เรียนหนังสือนะครับ ตกเย็นก็สวดมนต์
กล่อมเกลาจิตใจด้วยศาสนาเลย
ครับ แล้วเข้านอน
ค่ะ คือในความเข้าใจของคนทั่วไปอาจจะคิดว่าการไปรวมตัวกันของคนที่ทำความผิด มันอาจจะเหมือนเป็นการไปแลกเปลี่ยนวิชาความรู้ที่ไม่ดีไม่ดีต่อกันหรือเปล่า แล้วออกมาเก่งกว่าเดิม อันนี้คือจากประสบการณ์จริงที่ที่คลุกคลีกับการทำงานกับคนเหล่านี้ก็คือไม่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่นะครับ เพราะว่าเจ้าที่เรือนจำทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีระบบการจำแนกลักษณะนะครับของผู้ต้องขัง
อืม อืม
ตามหลัก ทัณฑวิทยา
อือฮึ
ว่าผู้ต้องขังกลุ่มนี้ควรจะไปอยู่ตรงไหน ผู้ต้องขังลักษณะนี้ควรจะไป
ค่ะ
ประกอบกิจกรรมอะไรนะครับ หากมีการกระทำผิดเราก็ลงโทษ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ต้องขังประกอบความดีเราก็ให้รางวัลนะครับ
อืม
นี่ก็ครับ
อืม แล้วโดยส่วนใหญ่ก็คือ เอ่ หลังจากที่ได้รับการกล่อมเกลามาเนิ่นนานขนาดนี้ เพราะว่าทางเรือนจำบางขวางเองก็เป็นเรือนจำที่อยู่นานใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
จากประสบการณ์ของคุณอายุที่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับการดูแลเรือนจำต่างๆเนี่ยนะคะ ทราบมาว่าหลายที่แล้ว มีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะที่เจอมาตลอดการทำงานเนี่ยค่ะ
ครับ ปัญหาหลักก็คือบุคลากร
ค่ะ
บุคลากรของกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย หมื่นหนึ่งพัน กว่าคนเอง มาหลายปีแล้ว
อืม
ในขณะที่จำนวนผู้ต้องขังนี่เพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้ก็เกือบ
ค่ะ
สามแสน แล้ว
คืออัตรานี่ประมาณ สามต่อหนึ่ง ได้ไหมคะ
ไม่ได้ สามต่อ
ไม่ได้เลยยังน้อยไปคะ
สามต่อหนึ่งนี่ในประเทศในแถบยุโรป ในมาตรฐานสากลนี่
อ๋อ
หนึ่งต่อห้า
อ๋อ
ถ้าเฉลี่ย เฉลี่ยกันในเรือนจำบางขวางนี่
ค่ะ
หนึ่งต่อสามสิบ หนึ่งต่อสี่สิบ
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็
ขาดบุคลากรจริงๆค่ะ
อย่างความครับความตรากตรำของ ของผู้คุมเนี่ยตรากตรำมาก
ค่ะ
ในการเข้า
อืม
เข้าเวรเข้ายามเนี่ยตรากตรำมาก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ร่างกายของผู้คุมเนี่ยจะโทรมไว ทรุดโทรมไวแล้วก็เจ็บป่วย
อ๋อ ผู้คุมส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาย
เป็นชาย ผู้คุมหญิงก็มี
ผู้คุมหญิงก็คือคุมของนักโทษหญิงถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็
ต้อง
เอ่อ เรียกว่าปัญหาเรื่องของการขาดบุคลากรเป็นเพราะอะไรคะ คนไม่อยากจะมาทำงานดูแลเกี่ยวกับเรือนจำหรือเปล่าคะ เกี่ยวไหมคะ
ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า เอ่อ มาตรการ เอ่อ ไม่ให้เพิ่มข้าราชการนะครับ เนื่องจากว่างบประมาณด้านบุคลากรสูง
อ๋อค่ะ
รายจ่ายประจำเยอะนะครับ
ค่ะๆ
ก็ เอ่อ ต้องใช้คนกระชับแต่มีคุณภาพนะในขณะเดียวกันเรือนจำทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็มีอายุการใช้งานมานาน
อืม
งบประมาณในการซ่อมบำรุงก็น้อย
ค่ะ
เอ่อ เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็แพง
ค่ะ
จะให้ทั้ง เอ่อ เอาเฉพาะเรือนจำบางขวางเนี่ย จะให้มีไฮเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดแคลนด้านอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย เอ่อ มันก็ มันก็เป็นข้อจำกัด
ตามงบประมาณกันไปนะคะย้อนกลับมาเรื่องบุคลากรอีกทีหนึ่ง
นะครับ ใช่
เคยมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ผู้คุมกับผู้ต้องโทษ ผู้ต้องขังทะเลาะกัน หรือว่ามีปัญหากันบ้างไหมคะ หรือว่าผู้ต้องขังไม่เชื่อฟังผู้คุมเลย มีบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างแต่น้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ต้องขังจะฟัง
อ๋อค่ะ
จะฟังผู้คุมนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ผู้คุมเนี่ยเวลา เวลาทะเลาะกันก็เข้าไปแยก เข้าไปแยกห้ามไม่ให้ทะเลาะก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยใช้
ค่ะ
ใช้เรียกว่าใช้ราชทัณฑ์เชิงสมานฉันท์
อ๋อ
นะครับเอาผู้ เอ่อ นักโทษที่ทะเลาะกันก็เอามา มาพูดคุยกัน
ค่ะ ๆ
นะครับ จะได้ เอ่อ เข้าใจกัน
คือไม่เหมือนในหนังที่เราเคยชมพวกขัง ขังแปด ขังเดี่ยว อะไรอย่างงี้ ที่ผู้คุมโหดๆ อะไรงี้ ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ถ้า ผมไม่เคยดูหนังเกี่ยวกับเรือนจำสักเรื่องใดเลยที่พัสดีเป็นพระเอก
ค่ะ <laughs>
พัสดีมักจะมีแต่ผู้ต้องขังเป็นพระเอก
ค่ะ นะ
นะฮะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พัสดีเป็น เป็นพระเอกนะฮะ
เป็นพระเอกนะเออ
ครับ
นะคะ นี่ทำความเข้าใจกันใหม่ด้วย เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เพราะบางทีเราดูภาพยนตร์แล้วเราก็จินตนาการกันไป แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะ หนังก็อาจจะแสดงให้มันดูสนุกสนานกันไปนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่ อ่า อยากจะให้ท่านฝากไว้ก่อนที่จะจากกันไปในรายการนี่นะคะว่าการที่ผู้ต้องขังบางคนที่ไป เอ่อ ต้องโทษอยู่ในเรือนจำนาน ๆ แล้วก็ได้รับการฝึกวิชาชีพ ได้รับการ อ่า ขัดกล่อมทางด้านจิตใจเนี่ยนะคะ ออกไปที่เป็นคนดีในสังคม มียกตัวอย่างให้เห็นชัด ๆ บ้างไหมคะ?
เอ่อ
ค่ะ
มีครับ เอ่อ กรมราชทัณฑ์มีโครงการที่เรียกว่าผลิตผลคนดี
ค่ะ
นะครับสำหรับเรือนจำ เอ่อ ที่ผ่านๆมานะครับ ที่ผมเคยทำงานมาเนี่ยนะฮะก็ เอ่อ มีผู้ต้องขังที่ เอ่อ วาดภาพ ในเรือนจำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกไปประกอบอาชีพ เป็น เป็น เป็นคนวาดภาพ แล้วก็เป็นช่างปั้นก็มีนะครับทุกวันนี้ก็ประกอบอาชีพ
ค่ะ
แล้วก็เวลามีงานอะไรต่างๆ เอ่อ เขา เขาก็มาเปิดตัวมาแสดงให้เห็นว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาได้ รับการฝึกอบรมในเรือนจำ แล้วก็เขาสามารถเอาอาชีพที่ เอ่อ สอนในเรือนจำเนี่ยไปประกอบอาชีพได้ ตรงนี้คือ
ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของงานราชทัณฑ์
อืม
คนร้อยคนออกไปจากเรือนจำมีงานทำแค่คนเดียวผมก็ดีใจแล้ว
ดีใจ เป็นเหมือน มันเหมือนกับว่า อ่า เป็นความภาคภูมิใจของเราด้วยที่ทำให้เขาเป็นคนดีได้เนี่ยนะคะค่ะ
ครับ ผู้ต้องขังหลาย หลายร้อยคนทำผิดมาจากหลายสาเหตุ
ค่ะ
ปัจจัยที่เขาทำผิดเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
อืม
บางครั้งก็เศรษฐกิจ บางครั้งก็ เอ่อ ปัญหาครอบครัว การที่จะมาแก้ไขคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผิดพลาดมาทั้งชีวิตให้ออกไป เดินออกจากประตู คุกไปแล้ว
ห้องขังเนี่ยนะค่ะ
แล้วไม่กลับมาอีกเป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังคมต้องให้โอกาสคน
อืม ค่ะ
ถ้าสังคมยังบอกว่าคนนี้เป็นคนขี้คุกขี้ตาราง
อืม
แล้วสังคมไทยจะอยู่ได้อย่างไร
อืม นะคะ เหมือนกับเป็น เหมือนกับทำผิดแล้วก็ไม่มีโอกาสกลับตัวเลย อย่างงั้นนะคะ มีบ้างไหมคะที่ เอ่อ ผู้ต้องขังออกไปแล้วจำคุณอายุธได้ มาสวัสดี มาขอบพระคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ผม
มาทัก
ผมเจอ ผมเจอครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ไป ไปเดินซื้อของที่ สยามพารากอน
ค่ะ
เข้าไปซื้อเสื้อ เขาเป็นรปภ.อยู่ในร้านเสื้อ
เหรอ ค่ะ
เขาเขามองหน้าผมแล้วเขาก็
ๆ
เขาก็มองๆแล้วยิ้มๆ ผมก็เลยไปถามเขา เคยเจอกันกับผมใช่ไหม ครับหัวหน้า
<chuckles> ค่ะ <laughs>
ก็ ก็เลยบอกว่ายินดีด้วยนะ
ค่ะ
ได้งานทำอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งใจทำงาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ปลื้มไปเลยนะคะ อะ ทิ้งท้ายแล้วกันค่ะ ฝากไว้ว่า อ่า งานของเรือนจำบางขวางเนี่ย เราพูดคุยกันมา สอง ตอนแล้วเนี่ยนะคะ ก็ทราบว่ามันเป็นงานที่หนักหน่วง แล้วก็รับผิดชอบสูงจริง ๆ แล้วก็ ทราบว่าบุคลากรทุกท่านก็ตั้งใจจริง จริง ๆ ที่อยากจะให้ผู้ต้องขังทุกคนนั้นเป็นคนดี แล้วก็กลับออกไปใช้ชีวิตสังคมภายนอกได้นะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันค่ะว่า มีอะไรอยากจะให้สังคมภายนอกนั้นเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือบ้างไหม
ครับก็
ค่ะ
ก็งาน งานของงาน งานเรือนจำเนี่ย หรืองาน งานคุกงานตารางเนี่ย
ค่ะ
สังคมภายนอกอาจจะไม่ทราบว่า ภายหลังกำแพงนี่มีอะไร
ค่ะ
มักจะมองว่าเป็นแดนสนธยา จริงๆแล้วเนี่ย เรือนจำก็ราชทัณฑ์เองกรมราชทัณฑ์เองก็ก็เปิดประตูเสมอ
ค่ะ
มีโครงการที่ นักเรียนไปเยี่ยมเรือนจำเพื่อให้เกิดการ ข่มขู่ยับยั้งในการทำผิดนะ
ค่ะ
หรือว่า คนมาศึกษาดูงานอะไรแบบนี้เป็นต้น
ค่ะ
ก็อยากจะให้ สังคมเนี่ยได้เห็นว่างานราชทัณฑ์เนี่ยเป็นงานที่ ที่ ค่อนข้างยากแล้วก็เหนื่อย
ค่ะ อืม
ให้กำลังใจแค่นั้นพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ส่งกำลังใจมานะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพฤตินิสัยนะคะของทางเรือนจำบางขวาง แล้วก็คงจะได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่านะคะ เรื่องราวของนักโทษผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง แล้วเขาโดยส่วนตัวแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเป็นคนดี กลับออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตภายนอกได้อย่างมีความสุขไม่มีใครมาตราหน้าว่าเป็นคนคุกอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวต่างๆในตอนสำนึกพลเมืองวันนี้นะคะ ของรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณอายุธสินทบพันธ์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางที่มาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามความน่าสนใจของตอนสำนึกพลเมืองกันได้ใหม่นะคะ ในตอนหน้าค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ